สวัสดีค่ะแม่นิ่ม Channel นะคะ ดูนี่นอนอยู่นะเนี่ย ก็ยังเลยดูดู ดูดู ดูเขาทำอ้อนซะเหลือเกิน นะนอน นอน ทำการบ้านก็ไม่ได้ทำดูดู นอนอยู่เนี่ยนะ เหลือกำเหลือเกินใช่ไหม เนี่ยความสุขของล่ำซำ แม่นิ่มยังไม่ได้ทำหนังสือแอบมานอนในห้องอ่ะพามานอน เหมือนทุกวันต้องมานอนในห้องนี้ ในห้องนอน แล้วเขาก็ไม่นอนที่นอนก็หรอกก็มานอนตรงหน้าอกเรา แล้วก็หนุนแขนตามแผนด้วย นะ เขาจะให้นอนด้วยมั้ง เป็นเยอะนะเนี่ยเป็นเยอะอ่ะเป็นเยอะนะ เป็นเยอะเลย อ้อนซะไม่มีอ่ะ แม่นิ่มก็เลยดูดู นะมันได้ยินด้วยนะ เขาได้ยินด้วย เนี่ยเขาได้ยินด้วย ได้ยิน นะ การบ้านเลยไม่ต้องทำนะเห็นปะ มันอยู่เลยการบ้านภาษาอังกฤษ ภาษาอังกฤษในชีวิตประจำวัน ถ้าเรา ไม่ได้ เอามาเรียนก็ไม่รู้เนาะมันต้องจำอ่ะ ไม่จำเป็นต้องจำอ่ะพอใช้ทุกวันมันก็โอเคสิ่งที่เราใช้ เผื่อว่า ชาวต่างชาติจะมาให้น้ำเกลือหรือว่าอะไรที่นี่เนาะเราก็ได้พูดกับเขาได้เนาะ ตอนนี้ก็ Last night you were very tired. You are away on my mind. Drinking water Drinking water ก็น้ำดื่มเนาะ แล้วก็ fever ก็ swab to reduce fever ก็หมายถึงเช็ดตัวลดไข้ให้ลงเนาะ แม่นิ่มก็อยู่ว่างๆเนาะก็หัดพูดไปก่อน แต่ว่าตอนนี้ชาวต่างชาติก็คุยนะคุยในโทรศัพท์มาก็มี เราก็จะได้เอาไว้สอนเขาด้วยตอนเขาถาม บางครั้งเขาก็เข้ามานะ มาคุยแล้วก็แลกเปลี่ยนความคิดเห็นอะก็คือเขาก็สอนภาษาเรา เราก็สอนภาษาไทยเขาเนาะ รู้สึกอบอุ่น อบอุ่น ฝรั่งใจดี ไม่ใช่ฝรั่งอะ เชื้อชาติน่าจะเป็นสหรัฐเนาะ เออ เขาก็โอเคอยู่ เราก็เลยเตรียมภาษาเอาไว้ตอนที่เขากลับมาตอนเย็นเนาะ ตอนเย็นก็เขาก็จะมาสอนภาษาต่อ เขาก็จะพิมพ์เป็นภาษาไทยบวกกับภาษาอังกฤษเนาะ เราก็รู้สึกดีอะ เพราะมีคนมาสอนถึงที่ ไม่ได้ถึงที่หรอก อยู่ในโทรศัพท์อะเนาะ I'm happy just to see you happy. I can write without you. I cannot forget you. I love you. I miss you. ฝึกพูด บางครั้งเขาถามเนาะ พูดไม่ออกอ่ะ ไม่เคยดัดลิ้นอ่ะ พอได้พูดแล้วก็มันเขาเรียกว่าอะไรนะ ดัดนิดนิด ไม่ดัดเยอะเลยแหละ ไม่ได้นิดหรอก ไม่งั้นมันไม่ออก แม่นิ่มลองคุยแล้ว ก็เรื่องตอนนี้เรื่องเจ็บไข้ได้ป่วยมาเยอะเนาะ ลูกหลานที่เป็นลูกหลานเขาอะก็เราก็สอนเรื่อง fever cough sore throat เจ็บคอเนาะ เป็นภาษาอังกฤษมา แล้วก็ runny nose แปลว่าน้ำมูกไหล fever cough to reduce fever ก็คือเช็ดตัวลดไข้ เราก็จะบอกถึงน้ำที่ทานเหมือนคำเหมือนไทยอะ เหมือนไทยแล้วก็แปลเป็นภาษาอังกฤษเนาะ แต่ก่อนนั้นแม่นิ่มก็ไม่เคยคิดที่จะภาษาอังกฤษเผื่อเขามาเราจะได้คุยกับเขาได้ถูก มีตอนน้ำท่วมครั้งหนึ่งอะที่โรงพยาบาลนั่นแหละสองพี่น้องอะเขาก็มาแม่นิ่มก็เป็นหัวหน้าเวรเนาะต้องใช้ภาษา โอ้ใช้ได้ด้วยเนาะ มันขึ้นอยู่กับความตั้งใจอะไรก็เป็นได้หมดแหละ ถ้าเราตั้งใจเนาะโฟกัสเขาเรียกโฟกัสโฟกัสเขา คือแม่นิ่มอยู่เปล่ามา 9-8 ปีเขาเรียกอยู่เปล่า ตอนนี้แม่นิ่มไม่ได้อยู่เปล่าแล้วก็คือเรียนภาษาไปด้วย ก็เรียนใน YouTube เนาะเรียนใน Facebook มีสอนวิชาพอเราอยากรู้คำอะไรเราก็พิมพ์ไปใน Google เนาะก็จะออกมาและพอดีเราจะได้คุยกับเขาได้เนาะบางครั้งเขาก็มีไอ้ที่แปลเหมือนกันแปลเป็นไทยอ่ะก็ มันง่ายแต่ว่าทำให้เราพูดเยอะ เพราะมันเป็นภาษาของเราเนาะ พูดเยอะปัญหาเยอะ เพราะเขาไม่เข้าใจเรา เราก็เลยเปลี่ยนใหม่ ต่อจากนี้เราก็คือพิมพ์เป็นภาษาอังกฤษทั้งหมด จะไม่มีภาษาไทยเลย เพราะว่าเราจะได้ไม่ถนัดแล้วคุยน้อยๆ ปัญหาไม่เยอะ ไอ้ปัญหาที่เกิดขึ้นน่ะ เราไม่แน่ใจมันเกิดจากที่แปลหรือว่าเกิดจากเราพูด คือเขาไม่เห็นข้อความที่มันเป็นบริบท มันก็เลยทำให้เขาเข้าใจผิด เข้าใจผิดเยอะด้วย เขาเรียกว่าเข้าใจผิดแบบมหาศาล แทบจะแบบไม่คุยกันเลยอะประมาณเนี้ย แต่เราขอร้องให้เขาคุยเถอะ เพราะว่าเราอะเป็นคนจริงใจไง ไม่ได้จริงโจ้ ก็คุยกันไปได้เป็นเพื่อนกัน เป็นพี่น้องอะเนาะ เพียงแต่ว่าเขาพูดคนละภาษา แต่ว่าจิตใจเขาโอเคดี ไม่ได้มาหลอกลวงเราเนาะเรามั่นใจ ถ้าเราดีสิ่งที่มาในชีวิตเราคือแรงดึงดูดเนาะ มันก็จะดีด้วย แต่ห้ามหวาดระแวง คำว่าหวาดระแวงอะมันจะชอบเกิดเนาะ เพราะเราเขาเรียกว่ารอบคอบ ก็มีได้เนาะ ไม่ได้ว่าเชื่อสนิท เพราะว่าสิ่งที่บอกในใจก็บอกว่า เออ คบได้คบไป อะไรประมาณนี้ ถ้าอะไรที่เราไม่สบายใจเราก็ค่อยๆพูด แล้วก็ค่อยๆห่างอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำได้นี่นะเนาะคน แต่เราก็จริงใจกับเขานั่นแหละ เนี่ย ถ้าไม่จริงใจอะ ไม่ฝึกตัวเองให้คุยภาษาอังกฤษเก่งๆ แล้วเราจะได้คุยกันรู้เรื่อง ไม่พลาด ประมาณเนี้ย นี่มาเรื่องแมวนอนเลยกลายเป็นเรื่องอะไรไม่รู้ แมวก็เลย แม่นิ่ม แม่นิ่ม <laughs> โห วันนี้กะจะพูดแป๊บเดียว 8 นาทีเลยอ่ะ ดูเขา ดูเขา ดูเขาละหนุนแขนเลย แค่นี้ก่อนนะคะ แม่นิ่มจะหวัดดียังไง สวัสดีค่ะ